จะพา เป็นโยคะลดต้นแขนนะคะ ใครที่แบบว่าเหนียงยันยางอะไรอย่างงี้ไม่กระชับนะจ๊ะ มาลอง เซตนี้กันดูนะคะ ใครที่เซลลูไลท์ตรงนี้เยอะๆนะคะ เราทำการบริหารบ่อยๆ แล้วกล้ามเนื้อไขมันตรงบริเวณท้องแขนจะกระชับขึ้นก็จะดู firm ขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาต้นแขนใหญ่นะคะ เนาะไปดูกันเลยว่าวันนี้มีท่าอะไรกันบ้าง ยากง่ายแค่ไหนจ้า
การยืดแขนก่อนนะคะ นั่งขัดสมาธิ ยืดแขนขวาก่อนนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆ ต่อไปยืดแขนซ้ายค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆค่ะ ให้รู้สึกว่าแขนเรายืด ต่อไปวาดมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะหันด้านหลังให้ดูนะคะ เราล็อกแขนเกี่ยวกันไว้ด้านหลังนะคะ เริ่มจากแขนขวาอยู่ด้านบนก่อนนะคะ ท่านี้จะได้สะบักด้วยนะคะ บิดไปบิดมาได้นะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ เป็นแขนซ้ายอยู่ด้านบนค่ะ ใครไหล่ติดจะจับกันยากนิดนึงนะคะ เงยหน้าขึ้นด้านบนนะคะ เป็นการยืดคอนะคะ เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมในท่า Downward Dog นะคะ ยืดแขนสันหลัง ยืดสะบัก ยืดแขนนะคะ 5 ลมหายใจ ถ้าใครขาไม่ตึงสามารถงอขาได้นะคะ งอเข่าได้นะคะ แต่ถ้าใครไหวขาตึงจะช่วยเรื่อง หน้าขาได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเตรียมพร้อมทำแพลงนะคะ เวลาทำแพลงให้รู้สึก ให้ท้องน้อยแนบไปด้านหลังนะคะ ลำตัวเกร็งไว้นะคะ หดไว้นะคะ อย่าหย่อนท้องนะคะ ให้แขนตึงค่ะ แล้วกลับไปที่ท่าแพลง ท่า downward facing dog ค่ะ เสร็จแล้วพักค่ะ วิดพื้นลง upward dog ผ่อนคลายหลังนะคะ downward dog อีกรอบหนึ่งค่ะ งอเข่าลงนะคะ เตรียมพร้อม เดี๋ยวเราจะวิดพื้นกัน แบบที่ใช้เข่ารองที่พื้นไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครแข็งแรงสามารถเหยียดขาตรงได้เลยนะคะ วิดพื้นให้ศอกแนบลำตัวนะคะ ทำดาวเวิร์ด ทำท่างูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มวิดพื้นกันนะคะ Downward facing dog อีกรอบค่ะ ทีนี้ใช้เข่าเป็นการพยุงตัวในการ วิดพื้นนะคะ 1 2 3แล้วก็ถอยสะโพกกลับมาที่ท่าหมอบนะคะ เป็นท่าพักนะคะ ทีนี้เราจะทำท่าแพลงก์อีกรอบนะคะ เขม่าท้องน้อยไว้นะคะ ทีนี้เราจะทำโลแพลงก์นะคะ กดหน้าท้องเราอย่าปล่อยนะคะ เอาข้อศอกวางแล้วทำโลแพลงก์นะคะ สัก3ลมหายใจหรือ5ลมหายใจแล้วแต่ถนัดนะคะ ทีนี้นอนลงนะคะ เดี๋ยวเราจะบริหาร ช่วงแขนนะคะ ค่อยๆยกขึ้นช้าๆเบาๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเร่งการยกขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเตรียมพร้อมสำหรับท่าต่อไป เราจะทำ ท่าแพลงก์ต่อนะคะ ไปที่ downward facing dog ก่อนแล้วก็ทำ side plank ค่ะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ ยกแขนขึ้นหันหน้ามองเพดานค่ะ เอาข้างไหนก่อนก็ได้นะคะ พยายามยกสะโพกขึ้น ทิ้งไว้5ลมหายใจ เปลี่ยนข้างค่ะ ยกแขนขึ้นมองเพดานนะคะ ใครไหว ค้างไว้สัก5ลมหายใจนะคะ ทีนี้ต่อด้วยท่าจตุลังกานะคะ กลับไปที่ท่างู เป็น downward facing dog อีกรอบนะคะ ผ่อนคลายหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ทำแพลงแตะยกขาขึ้นนะคะ ขาขวาแตะตรงรักแร้ด้านขาด้านขวานะคะ โก่งหลังนะคะ ทีนี้เปลี่ยนข้างค่ะ แล้วก็ต่อท่าด้วยข้างซ้ายนะคะ พยายามให้ไปหาแขนให้มากที่สุดนะคะ รับน้ำหนักที่แขนนะคะ เสร็จแล้ว downward dog แล้วก็ จตุลังกาค่ะ upward dog ค่ะ downward dog อีกรอบค่ะ ทีนี้เราจะลดขาลงนะคะ กางมือออกนะคะ ให้อยู่นอกเสื่อนิดนึงนะคะ แล้วเทน้ำหนักไปด้านหน้าไว้ที่แขนสองข้างนะคะ แขม่วท้องเล็กน้อยนะคะ ไปเท้าชี้ขึ้นนะคะ เกร็งทิ้งไว้10ลมหายใจนะคะ เสร็จแล้วพักค่ะ วางไว้10ลมหายใจครบแล้วก็พักค่ะ ทีนี้เราจะมาบริหารแขนอีกรอบนะคะ เพื่อ slow down นะคะ ยกมือพนมสูง แงนหน้าขึ้นหาเพดานนะคะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่นะคะ วางมือลง ทีนี้ยืดแขนขวานะคะ โดยเอาแขนขวาไว้ด้านใน เกี่ยวด้วยแขนซ้ายนะคะ เงยหน้ามองเกี่ยวมือขึ้นไปด้านบนค่ะ มองบนเพดานนะคะ เป็นการยืดสะบักนะคะท่านี้ นี้เปลี่ยนข้างค่ะ เอาแขนซ้ายไว้ด้านบนค่ะ แขนขวาเกี่ยวไว้ค่ะ มองบนเพดานนะคะ ท่านี้จะช่วยยืดสะบักค่ะ ทีนี้ก็สะบัดข้อมือเล็กน้อย ดึงแขนซ้าย บิดไปทางขวาค่ะ จับเข่า บิดซ้าย บิดขวา บิดซ้าย บิดขวา
เป็นยังไงบ้างคะเหงื่อโซกติดชึกเลย โอ้ การที่ได้ขับเหงื่อนะคะ ถือว่าเป็นการดีท็อกผิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะกระจ่างใสนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายในทุกๆวันนะจ๊ะใครอยากหน้าใสหน้าเด้งนะคะวันนี้เป็นท่าโยคะลดต้นแขนกระชับต้นแขนเนาะ ทำใหม่ๆแรกๆวันแรกอาจจะแบบมีอาการแบบ ที่กล้ามเนื้อเล็กน้อยอาจจะมีแบบ ตึงๆนิดหน่อยไม่ต้องตกใจอันนั้นคืออาการปกติแสดงว่าคุณออกกำลังกายได้ถูกวิธีแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่รู้สึกอะไรแสดงว่าคุณทำท่า น้อยไป หรือการวางท่าอาจจะยังไม่ถูกต้องต้องปรับนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ